ปีศาจแดงเล็งเซ็นเตอร์แบ็ก kim min jae แข้งนาโปลี แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดทีมในศึกพรีเมียร์ลีกสนใจคว้าตัว kim min jae สตาร์ผลงานเยี่ยมของทีมนาโปลี โดยแมนยูที่กำลังต้องการเสริมแนวรับของทีมในช่วงซัมเมอร์เป็นหนึ่งใน3สโมสรในพรีเมียร์ลีกที่กำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์ของมินแจ ซึ่งมีท็อตแนมฮอตสเปอร์และลิเวอร์พูลต่างก็อยู่ในการแข่งขันเพื่อแย่งชิงลายเซ็นของนักเตะรายนี้ โดยสื่อคาดว่าสเปอร์สน่าจะเป็นโอกาสที่ได้เปรียบเนื่องจากทีมของเขามีซนฮึงมิน แข้งร่วมชาติ kim min jae สำหรับ kim min jae แข้งชาวเกาหลีใต้วัย 26 ปี ย้ายมาจากทีมเฟเนบาเช่เข้าร่วมนาโปลี เมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว และทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในฤดูกาลแรก ซึ่งทำให้ลูเซียโน สปัลเลตินายใหญ่ของนาโปลีถึงกับออกปากชมว่านักเตะรายนี้เป็นเซ็นเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ อย่างไรก็ตามนอกจากทีมในพรีเมียร์ลีกแล้ว ยังมีทีมยักษ์ใหญ่อย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงและบาเยิร์นมิวนิกก็ให้ความสนใจเช่นกัน โดยปัจจุบันคิมมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 40 ล้านปอนด์และนาโปลีอาจเตรียมแผนเพิ่มค่าฉีกสัญญากับ kim min jae ปราการหลังดีกรีทีมชาติเกาหลีใต้อีกด้วย